สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับวิถีชีวิตวังกุ้งนะครับผมในเพจ Facebook และ YouTube เช่นเดิมนะครับผมวันนี้มาเปิดกุ้งอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่1นะครับ วันแรงงานนะ12ค่ำนะครับ12ค่ำ10ค่ำนี่เขาก็จะเริ่มเปิดกันแล้วฮะ พวกวังกุ้งนะครับผมหรือไม่ก็น้ำหลังท่อมีนะเลี้ยงอวนนะไม่ให้อวนขาดนะ ก็ใช้ได้แล้วไม่ให้กุ้งช้ำนะครับน้ำหลังท่อคืออย่างนี้นะเนี่ยถ้ามีน้ำเลี้ยงหลังท่ออย่างเงี้ย ถ้าเราเปิดกุ้งแล้วน้ำมีเลี้ยงเงี้ยเปิดได้เลยนะครับผมก็ไม่ได้เกี่ยวกับค่ำหรืออะไร ถ้ามันมีก็เปิดได้แล้วก็อยู่ที่น้ำลง ลงกี่ชั่วโมงในวังเรามันสมเหตุสมผลที่มันจะ เปิด ได้ แห้งไหมอะไรเงี้ยนั้นก็ เปิดได้เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่คนทำวังกุ้งก็จะอยู่ที่ประมาณนี้10ค่ำนะฮะ ขึ้นไปนะ10ค่ำ11ค่ำ12ค่ำ13ค่ำ14ค่ำ15ค่ำนี่นะ ไปถึงน้ำเกิดนะฮะ นี่ฮะเขาก็จะเปิดกุ้งกันนะครับ วิธีเปิดกุ้งเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็คืออุปกรณ์นะฮะ เพราะว่าที่วังผมนี้ยังไม่ได้ทำที่เลือกกุ้งนะครับผมเนี่ยที่ไม้ปักโดเดโดเดเนี่ยเดี๋ยวรอเสามาปัก ทำที่เลือกกุ้งนะครับก็จะมีหลังคาเข้าช่วงหน้าฝนนะ มันจำเป็นเหมือนกันแหละไม่งั้นมันจะทุเรศทุลังตอนเลือกกุ้งนะ ก็จะใช้ อันนี้ไปก่อนเลือกในนี้นะฮะเหมือนที่เคยเห็นแล้วก็นี่หลัวนะครับไว้ใส่กุ้ง พวกนี้ก็จะเป็นพวกมัดปูนะฮะถุงมือเอาไว้ตอนมัดปูนะครับ อ่ะเราไปดูกันว่า เราเปิดกุ้งอวนหางนะ อันนี้ก็เป็นอวนโกก อวนโกกนะฮะอวนโกกอันนี้เรา เคยพูดไปแล้วว่าเหมือนงาแหละ เหมือนงาดักปลาเวลาเขาดักปลาใช่ปะมันจะมีงาที่เข้าไปแล้วออกไม่ได้เนี่ย อันนี้ก็คือเหมือนกัน อารมณ์เดียวกันไว้โกกกุ้งเข้าไปนะแล้วก็กักเอาไว้ พอตอนเราเปิดกุ้งเราก็ต้องชักขึ้นเนี่ยแล้วก็ฟ้านขึ้นภาษาวังกุ้งเขาเรียกฟ้านขึ้น ก็มีเชือกตงมาเนี่ยแล้วก็ฟ้านมันขึ้นไป พอเราเปิดกุ้งใช่ไหมเราก็เอาลิ้นนี่ขึ้น ปึ๊บชักลิ้นขึ้นเนี่ย จริงๆก็เปิดได้แล้วฮะตอนนี้นะแต่ว่ามันยังนี่อยู่เดี๋ยว5 โมงเย็นนะ ก็ใกล้แล้วครับอีก5 นาทีจริงก็เปิดได้แล้วล่ะ เนี่ยแล้วก็เอาอวนลง นี่ก็คืออวนที่เราลงไปนะครับเป็นอวนหางเราจะเห็นเป็นกองอวนหางอยู่นะ แต่พอเราเปิดน้ำ เอาลิ้นนี่ขึ้นนะครับปึ๊บน้ำในวังก็จะออกไปปึ๊บ แล้วหางอวนมันก็จะป่องแล้วก็ถูกผลักออกไปนะครับ ข้างนอกคลองนั่นเอง แล้วกุ้งที่เราเลี้ยงในวังก็จะออกไปเข้าหางอวนนี่แหละครับก็วิธีการเปิดกุ้งของชาววังกุ้งครับผม เดี๋ยวมาดูกันเปิดกันดู โอเคครับตอนนี้เราก็ทำการ ชักลิ้นแล้วนะฮะเนี่ยน้ำ ในวังก็จะไหลออกมาแล้วปั๊บ แล้วก็ไหลออกสู่คลองที่มีอวนหางไว้นะครับ นี่เดี๋ยวกุ้งก็จะไปติดอยู่ปลายอวนหางครับเพราะเราผูกเอาไว้นะ กุ้งก็จะเข้าไปอยู่ในนั้นนะครับ ใช้เวลา4 ชั่วโมงนะครับ อีก4 ชั่วโมง เราจะมาเอากุ้งกู้กุ้งกันว่าจะได้เยอะไหมนะครับวันนี้ ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงจะ6 โมงแล้วนะครับอีก5 นาทีเดี๋ยวเราไปเช็คกันว่า ตอนนี้อวนของเราเปิดกุ้งเป็นยังไงบ้างนะครับบาย นี่นะครับก็คืออวนที่เราเปิดไปได้ประมาณชั่วโมงแหละไม่ได้ประมาณก็ชั่วโมงหนึ่งแล้วแหละครับ นี่นะเดี๋ยวเราก็มาดู ก็คอย หมั่นเช็คดูนะฮะเผื่ออวนขาด หรืออวนแตกอะไรอย่างเงี้ยก็ ว่างก็เดินดู มันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะแล้วก็เดินดูเช็คสักนิดหนึ่งว่า เป็นอะไรอะเปล่าหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ น้ำในวังก็ แห้งลงไปพอสมควรนะเดี๋ยวเราจะเปิดจนมันแห้งเห็น พื้นวังเลยนะครับเนี่ยพื้นวังที่มีน้ำเนี่ยมันจะแห้งไปเลย แล้วดินก็จะโผล่ขึ้นมานะครับผมพื้นวังก็จะโผล่ขึ้นมา เราจะเปิดไปเรื่อยๆครับ เนี่ย เปิดกุ้งส่วนใหญ่เขาจะเปิดกลางคืนนะ อันนี้แอดก็กลางคืนเหมือนกันมันก็ลากยาวถึงกลางคืนนะก็กู้ประมาณ2 ทุ่มแล้วครับคืนนี้ ก็ลากยาวไปเลยนะ โอเคครับเดี๋ยว2 ทุ่มนะวิธีกู้เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลา2 ทุ่มแล้วนะครับ 2 ทุ่ม 9 นาทีด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่าน้ำ ในวังเรายังยุบไม่มากนะครับนะ อาจจะมองไม่เห็นนะครับผม แต่น้ำในวังยังยุบไม่เยอะครับ เดี๋ยวรอสัก พักหนึ่งนะ รอน้ำขึ้นอีกสักนิดหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะการเปิดกุ้งนะครับ ตอนนี้ก็เป็นใกล้เวลา สองทุ่มจะครึ่งแล้วนะครับอีก15 นาที น้ำในวังก็ยัง เปิดไฟนิดนึง อาจจะมองไม่เห็นนะครับ น้ำในวังก็ยังไม่ได้แห้งมากมายอะไรเท่าไหร่เนี่ย เพราะถ้าน้ำในวังยังไม่แห้งมากนะครับมันก็กุ้งอาจจะเดินไม่ดีเท่าไหร่นะ อาจจะออกไม่เยอะครับ ก็มาลุ้นกันว่าคืนนี้จะได้กี่ตัวกัน เพราะว่าน้ำในคลองทำท่าขึ้นแล้วนะครับ ฮะ ยัง เดี๋ยวเราจะมากู้กันแล้วนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ พอได้กินขนม นินเดี๋ยวก็โดนหมาย่างหรอกมันหมาย่างหรอก นี่ครับกุ้งสำหรับวันนี้ ของเราอุ้ย
อืมระวังกุ้ง
ลงไปแล้ว
กุ้งกุ้งกุ้ง